สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องคนเดิมเพิ่มเติมคือพี่หญิงสุดสวยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันเอ่ย
ทอดปลานะคะด้วยเครื่อง ทอดไร้น้ำมันนะคะที่เราซื้อกันมา เมื่อวาน
ใช่ จัดไป
ลองดู
อันนี้คือปลานิลตัวโตที่คุณเข็มทองหรือคุณแม่เรานั่นเองนะคะ ได้หั่นแล้วก็หมักไว้เรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ
นี่เป็นเครื่องทอดไร้น้ำมันนะคะ
รุ่ม
เอานี้ก่อนหัวที่หลัง
ในนี้เราไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลย
ใช่
ใส่2ชิ้นก็พอปะ
ได้สองพอ
อันนี้เป็นตะแกรงซึ่งเราสามารถวางปลาลงไปได้เลย ใส่2ชิ้นเพราะห่างๆกัน
อือฮึพอก่อนใช่เดี๋ยวทอดอีกรอบหนึ่ง
มันจะหนักเกินไป
ปลานี้ เธอดู
ก็ยัดเข้าไปเลย ตึ๊บ เปิดสวิตช์ไฟ
ปลาใช้เวลา10ประมาณ8 ถึง 15 นาทีแล้วก็200
รอกี่นาที
องศาเซลเซียส
อันนี้คือปุ่มปรับอุณหภูมิคือ200องศา
200 องศา เราตั้งไว้ที่15เลย
ข้างบน คือเราตั้งไว้คือกี่นาที
15 นาที
15 นาทีนี่ เห็นไหมไฟเขียวๆคือ15นาทีโอเคเรา15นาทีเรามาดูกันว่าปลาเราจะสุกหรือไม่สุก ผ่านไป18นาทีแล้วเอ้ยใช่ปะ
15
15นาที เอาออกมาแล้วก็เข้าไปใหม่นะคะเพราะว่าปลายังไม่สุก จัดไป
เราเพิ่มเวลาได้ค่ะประมาณอีกสัก5 นาที
ไม่ดีเลย
7 นาทีแล้วกัน
10นาทีไปเลย
เลยเหรอมันจะไม่เกินเพราะมันสุกแล้วเราแค่กลับด้าน
โอเค อันนี้คือรอบที่2ที่เราใส่เพิ่มไปอีก7นาที ได้หรือยัง
ได้แล้ว
กลับดูไหม
ฮะ
ลองกลับพลิกดูไหม
อีกด้านหนึ่งมันไอ้นี่อีกด้านหนึ่งมันแบบว่าเกรียมไงตอนแรกเราแล้วเรากลับด้านไง ร้อนอะไม่กล้าจับ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งเรียบร้อยเกรียม สุกทั้งสองด้านแล้ว
โอเค ถือว่ากินได้
ผ่าน
เธอโชว์หน่อย อันนี้คือที่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปกินกัน
อย่า